ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะอยู่กับช่องTuM2329นะครับผม วันนี้นะฮะมาแนะนำอาชีพ Ranger สาย Arrow Storm นะฮะ ตัวละคร jump level 150นะครับ จาก EP น่าจะสัปดาห์ที่แล้วนู่นเลยที่ผมได้ทำไปนะเรื่องของการลงดันนู่นนี่นั่นนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวลงดันไฮไลท์ของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือลง100ชั้นนะแนะนำนะครับคนที่ jump level 150แล้วไม่ได้เล่นนะครับหรือว่า ID ไก่หลายๆตัวนะครับสามารถใส่เซตนะฮะตามที่TuM29บอกนะครับ Attacker นะฮะธนูนะครับผมนะ Arrow Booster Bow นะก็เพื่อนๆไปหา ก็เพื่อนๆก็สามารถไปหาทำกันได้นะทำโดยการใช้งบประหยัดด้วยนะครับผมนะ ไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะของเป็นคอร์สฟาบูเตอร์นะฮะสอนไว้หมดแล้วนะครับคลิปที่รับของฟรีนะครับไปดูกันได้นะตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะวันนี้นะครับ EP พิเศษนี้นะครับผมนะฮะจะให้เพื่อนๆนะครับลงไปล่าแมงทองกันนะฮะซึ่งตอนนี้แมงทองนะครับใบละ 20,000 กว่าบาทนะฮะอยู่แค่ชั้น 5 เองนะฮะซึ่งตัวละครนะครับ ที่TuM29เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นตัวละครใหม่หมดเลยนะฮะ เอาง่ายๆคือ ตั้งแต่คุยเปิดดันเลยอ่ะยังไม่ได้คุยเปิดดันเลยนะฮะเห็นนี่ครับเห็นไหม คือ ใหม่แบบซิงๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปในดันก่อนนะวันนี้คือแนะนำลง100ชั้นก่อนเลยนะครับผมนะ หลักๆวิธีการลงก็ลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับทีละ3ตัวเลยนะครับผมนะนี่ จอหนึ่งนะครับก็ทำการคุยไปเรื่อยๆนะ โอ้ผมบอกก่อนเลยนะว่า ใครมีหลายๆตัวละครเนี่ยช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะฮะในการ drop การ์ดให้กับตัวเรานะมากขึ้นนะครับ ตัวละครพวกนี้นะครับTuM29ก็จะ เอาไว้วนแค่ชั้นแมงทองนะครับผม เราแค่ใส่ลูกธนูให้เขานะครับแค่นั้นเองนะครับนี่ครับเปิด dungeon นะครับ นี่ครับก็สร้าง dungeon นะครับ ตัวใครตัวมันนะแล้วก็เข้า dungeon นะครับ สาย Arrow Storm นะฮะผ่านแน่นอนอยู่แล้วนะฮะชิวๆเลยนะฮะแต่สายโฟกัสผมไม่รู้ว่าจะเซตแจกฟรีไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ อ่ะทีนี้นะเราก็เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกธนูนะที่เราต้องเตรียมใช้นะคือลูกธนูน้ำนะครับเตรียมยาไว้นิดนึงก็ได้หรือกดยานิดนึงก็ได้ครับนี่ยาแจกอะที่มันแจกอะนะครับกดเด้งเลือดไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็พวกปั๊มอะปั๊มก็เตรียมไว้นิดนึงเตรียมไว้ไปนิดนึงก็ได้นะครับ เอาไว้น่าจะไม่ได้เตรียมกดเด้งมานานะครับนี่ แล้วก็ <coughs> กด AB นะครับนี่ โอเคนะครับป่ะพร้อมแล้วก็ let's go ลุยกันได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับชิวๆ ของนะครับประมาณนี้นะครับผมนะล่าแมงคองนะนี่ครับ ไม่สามารถใช้ได้คืออะไรใส่ยัง อ๋อ ปุ่มคีย์ลัดมัน reset ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ เสร็จแล้วขี่หมาครับนี่ชิวๆ นะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมจะใช้ step ผมจะใช้วิธีแบบ ลงให้มันไล่ไป ถึงชั้นที่เราต้องการก่อนนะฮะครบทุกตัวก่อนแล้วผมค่อยทยอยฆ่าทีเดียวนะครับ นี่ก็ฆ่าไปนะครับ นี่ <coughs> ไม่ต้องรีบนะเพื่อนๆเพราะว่าแมงทองเนี่ย มันอยู่แค่ชั้น5นะครับ เราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรีบแบบวิ่งขึ้นไปยิงอะไรนะค่อยๆแบบ เดินขึ้นไปทีละ step step นะฮะยิงนะ ส่วนเรื่องกำเพื่อนๆจะกดก็ได้หรือจะไม่กดก็ได้นะครับแล้วแต่นะ <coughs> จากคลิปที่ตั้ม29เคย drop การ์ดแมงทองเนี่ยก็เคย drop แล้วนะครับใน100ชั้นนะครับแล้วก็ในเซเลบก็เคย drop แล้วนะฮะ อันนี้ครับชั้น4นะครับก็ขึ้นไปชั้น5นะครับแน่นอนครับ ไอตัวนี้ก็จะ warp ขึ้นไปชั้น5ครับ เราก็รอนะครับนะแล้วก็เอาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาตัวละครนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะฮะของเพื่อนเรานะขึ้นไป นี่ กดเด้งเลือดไว้หน่อยกดเด้งมานาไว้หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าเผื่อเราโดนมอนตีเราจะได้แบบ เราจะได้ไม่ต้องปั๊มนะนี่ครับ นี่ ก็ยิงนะครับนี่ครับทำอย่างเงี้ยค่อยๆทำไปลงทีละ3จอ นะชิวๆเลย นี่นะฮะลงทีละ3จอ <coughs> มอนพวกนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะมันก็เป็นมอนที่แบบ เวลน้อยนะ เราตัวละคร เลเวล150มาลงเนี่ยมันก็ผ่านอยู่แล้วนะเซตฟรีนะครับ
お前はもう死んでいる。
ตัวละครก็ save ไปที่อัปเดต้าเลยนะครับจะได้แบบ คอยรับของรางวัลแล้วก็ถึงเวลาค่อยมาลงนะ7วันลงได้ครั้งหนึ่งนะครับ แมงทองนะก็ช่วงนี้ราคาดีนะก็ลงมาล่ากันได้นะ ผมมีตัวไก่20ตัวก็ผมก็ลงนะ อาทิตย์หนึ่งก็จะลง20ตัวนะสำหรับตัวละครพวกนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นกิจกรรมเนาะ4 ปี เนี่ยชั้น3แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ชั้นหนึ่งนะฮะชั้น4สิ่งที่ควรระวังก็คือ อย่าให้มอนมัน มาลุม ตีเราเยอะๆนะครับเราอาจจะไล่ไม่ได้นะเพราะว่า เรา เรื่อง stat เรายัง ไม่530นะมันจะมีหลอดนะมันจะทำให้เราชะงักได้นะฮะ อ่ะโอเคตัวนี้ก็ขึ้นมาถึงชั้นแมงทองแล้วฮะต่อไปนะครับนะอีกตัวหนึ่งนะ นี่ครับทำแบบเดิมนะก็ประหยัดเวลาครับแน่นอนใครใช้วิธีนี้ก็ บอกเลยว่าคุ้มๆนะประหยัดเวลา ปั๊บที่แจกก็กดไปนะครับเรา แทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว <laughs> เก็บไว้ก็ไม่ได้มีค่าอะไรนะครับกดไปอ่ะขึ้นไปนะครับตัวละครหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะยิงแมงทองให้ดูนะฮะว่าสายที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ FC ตั้ม2329นะ ปั้นแบบนี้นะครับมันจะสามารถจบแมงทองได้หรือเปล่านะ บางคนบอกว่าใช้เซตแจกฟรีสู้แมงทองไม่ได้นะ คือจริงๆแล้วอ่ะ สู้ไม่ได้เพราะว่า step เราไม่ดีหรือเปล่านะครับผมนะจริงๆแล้วแมงทองเลือดแค่200,000กว่าติดออร่าเขียวเนี่ย ยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นไปมันแค่อยู่แค่ชั้น5นะ ก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากครับในการจบ แมงทองนะฮะ ชั้นนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับหมามันถ้าเกิดลุมเราเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เราตายได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครไก่นะ แนะนำว่าไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ Arrow เนี่ยมันเป็น skill กว้างอยู่แล้วนะยังไงมันเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเรื่อง ระยะการยิงแล้วก็เรื่องมุมกว้างนะที่มอนจะโดนเรานะ พยายามยิงหวังผลให้มันได้ 4-5 ตัวขึ้นไปนะจะคุ้มนะเนี่ยยิงอย่างเงี้ยครับมันจะเคลียร์เร็วนะครับ ยิงให้มันเป็นหมู่แบบโดนหลายๆตัวเราจะได้ไม่ต้องมาเคลียร์หลายๆรอบ นี่ครับ ขึ้นไปนะฮะ <coughs> นี่ครับ เอาโอเคนะครับทีนี้ก็3ตัว ID ของเรานะก็อยู่ชั้นแมงทองหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็สลับเป็นตัวแรกนะฮะ buff เบิบก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแหละอ่ะโอเคทีนี้เราก็จะ ยิงแมงทองแล้วนะฮะหลักวิธีการยิงแมงทองง่ายๆเลยนะฮะเพื่อนๆอัพ skill no limit ขึ้นมานะฮะเพราะว่าตัวละครเนี้ยมันจะจบแค่ชั้นแมงทองนะเพราะฉะนั้นเรากดได้เลยนะครับ no limit นะ กด no limit ได้เลยแล้วก็ยิงนะครับ นี่ damage ขึ้นไปเท่าไหร่ 300,000 นึงนะ นี่นะครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับยิงไปครับ ถ้าแมงทองเดินมาเอาหมากัดได้นะเห็นไหมสบายนะ นี่ครับ 390,000นะติดออร่าเขียวนะเพื่อนนะนี่ครับ เดินได้ครับ ยิงไปครับนี่ครับ ทำอะไรเราไม่ได้นะแมงทองเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ นี่ถ้าการ์ดตกมาก็ได้เลยนะ 20,000 นะฮะถ้ามีแสงสีชมพูขึ้นมานะฮะ ก็ได้เลยนะเนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับตัวแรกนะอ่ะตัวต่อไปนะเราก็ ไล่เลยนะครับตัวต่อไปเราก็ลุยต่อเลยครับเหมือนเดิมครับกด no limit คือผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ drop เยอะมากถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยเพราะว่า หนึ่งเลยคือ มันลงแบบหลายตัวแล้วมันก็แบบมันอาจแต่ว่ามันอาจจะได้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะมันอาจจะอั้นก็ได้นะครับ อาจจะอั้นการ์ดแมงทองให้เราก็ได้นะครับ แล้วตัวละครแบบใส่ของแบบเนี้ยใส่ของไก่ๆเงี้ยมันชอบตกนะการ์ดบอสไม่รู้มันเป็นอะไรนะ นี่ครับเสร็จไปแล้วนะอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เปิดอีกตัวหนึ่งนะนี่ครับค่าแมงทองแบบง่ายมากเลยครับล่าการ์ดราคา 20,000 บาทนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอสัก100ไลค์แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะใครที่เข้ามาดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บกด no limit หมาล็อกหมาล็อกไม่โดนเราก็ยิงไปนะครับ ยิงไปนะครับนี่ ชิวๆนะครับนี่ ลากแมงทองยิงชิวๆครับนี่ 350,000ครับยิงอ่ะ ติดออร่าเขียวเนี่ย 390,000เนี่ยดูนะ โอ้โหนี่ครับ อย่าลืมนะฮะ เซตที่ตั้มของก้าวบอกเนี่ย คือเซตแจกฟรีทั้งนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะยังไม่มีคอร์ส Arrow Storm ด้วยถ้ามีคอร์ส Arrow Storm เนี่ยก็จะบวก damage แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะนี่ครับ ข้างหน้านะฮะที่ใส่เราสามารถเพิ่ม damage ได้อีกนะโดยการไปใส่การ์ดเพิ่มก็ได้นะครับผมนะนี่ครับสบายๆเลยครับของแจกฟรีนะ แค่นี้เองครับผมแค่คุณ jump level 150ได้หลายตัวแค่มาลงแค่ชั้นแมงทองแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็มาทำให้ดูแล้วครับมันทำได้เนาะแล้วมันก็สามารถล่าการ์ดได้นะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆเนี่ยก็ลงแค่ชั้นแมงทองเนี่ยก็กด B wing ได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วก็กด B wing ออกได้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บกดออกแล้วก็ปิด dungeon นะครับ อีก 7 วันก็มาลงใหม่นะครับ นี่ครับช่วงนี้การ์ดแมงทองก็กำลังแพงก็แนะนำนะครับให้เอาตัวละครไก่นะมาวนนะครับผมนะใครที่ลงดันไม่ไหวนะลงดันต่างๆไม่ไหวเนี่ยก็มาลงแค่ชั้นแมงทองได้ครับก็สบายๆนะ ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะ <laughs> คลิปนี้คือสบายมากอาจจะเพิ่ม advance เข้าไปหน่อยก็คือกดกัมเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ให้มันแบบว่าโอเคเผื่อกดกัมแล้วการ์ด drop อะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็ไปซื้อกัมมากดก็ได้นะครับผมนะ โอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอสัก100ไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ